สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานและการติดตั้งกล้อง EZVIZ รุ่น เอช ซี สาม Color กันนะคะ ข้างในกล่องเปิดเข้ามานะคะ จะมีตัวกล้องค่ะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code นะคะสำหรับสแกนเพื่อเชื่อมต่อกับมือถือค่ะ ลูกค้าสามารถดูที่ตัวกล้องก็ได้ค่ะ ที่ตัวกล้องก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนเหมือนกันค่ะ มาดูในตัวกล่องกันต่อนะคะ ในกล่องก็จะให้อะแดปเตอร์มาหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็หัวต่อสายแลนกรณีติดตั้งแบบเดินสายแลนแทนการใช้งาน Wi-Fi นะคะ มาดูที่ตัวกล้องกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะจะรองรับที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะคะ วิธีการเปิดเพื่อใส่ micro เอส ดี card นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะคะ ลูกค้าสามารถนำใส่เข้าไปทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป กดลงไปค่ะ แบบนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำการปิดเหมือนเดิม ส่วนสายไฟสองเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวเสียบสายแลนกับเต้าเสียบอะแดปเตอร์ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Wi-Fi ในการ Connect เราก็จะใช้เต้าสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ค่ะ เสียบลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ค่ะ พอเราเสียบปลั๊กแล้วนะคะ ไฟก็จะขึ้นสำหรับพร้อมใช้งานนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ทำการโหลดแอป EZVIZ นะคะ เข้าไปใน App Store แล้วทำการพิมพ์ค้นหาแอป EZVIZ ทำการติดตั้งค่ะ แล้วก็เปิดแอป ในส่วนของพื้นที่นะคะ ให้เลือกพื้นที่เป็นประเทศไทย เมื่อถึงหน้านี้ลูกค้าทำการสร้างบัญชีใหม่ หรือถ้าลูกค้ามีบัญชีเดิมอยู่แล้วสามารถเข้าสู่ระบบบัญชีเดิมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็กดเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ เลือกเป็นกล้อง แล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงกล้องนะคะ หลังจากนั้นเราทำการสแกนไปที่ คิว อาร์ Code แล้วก็เลือกกล้องของเราค่ะ กดเพิ่ม กล้องของเรานะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ ลูกค้าทำการเลือกเปลี่ยนโซนเวลาให้เป็นกรุงเทพค่ะ หลังจากนั้นลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบวันที่ที่ต้องการจะแสดงได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อรักษาความปลอดภัยเพิ่มได้ค่ะ ส่วนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนชื่อและเลือกตำแหน่งของอุปกรณ์ที่ติดตั้งได้ค่ะ ว่าอยู่บริเวณไหน ในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะคะ จะแบ่งเป็นเก็บในคลาวด์และใน micro เอส ดี card ค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่มุมตรงกลางด้านขวา หลังจากนั้นเข้าไปที่ไอคอนฟันเฟือง เพื่อทำการตั้งค่า micro เอส ดี card เลือกเมนูรายการบันทึก เลือกว่าจะให้บันทึกเหตุการณ์เป็นช่วงๆ หรือทำการบันทึกเหตุการณ์แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสามารถกด Format วิดีโอเพื่อลบวิดีโอเก่าๆออกได้ หลังจากนั้นเมื่อจะดูภาพเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ให้กลับไปที่หน้าเดิม และทำการเลือกไอคอนรูป micro เอส ดี card ลูกค้าก็จะเห็นวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วให้ลูกค้ากดเข้าไปที่วิดีโอ และย้อนดูเหตุการณ์ย้อนหลังตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ในเวลากลางคืนหรือตอนที่ปิดไฟกล้องตัวนี้ก็ยังสามารถจับภาพสีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนกับคลิปด้านบนเลยค่ะ ต่อไปในส่วนของการบันทึกข้อมูลในคลาวด์หรือไอคอนรูปก้อนเมฆนะคะ หากลูกค้าต้องการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ลูกค้าต้องทำการจ่ายเงินเพื่อซื้อค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อแพ็กเกจตามที่ลูกค้าสนใจได้เลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้าทำการซื้อคลาวด์แล้ว ข้อมูลบันทึกเหตุการณ์ก็จะอยู่บนคลาวด์โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องใส่ micro เอส ดี card ก็ได้ค่ะ ลูกค้าสามารถทำการตั้งค่ากล้องเพิ่มเติมได้ที่เมนูบาร์ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบันทึกภาพหน้าจอ หรือการบันทึกวิดีโอสั้น การปรับความละเอียด หรือการปรับกล้องให้อยู่ในโหมด Sleep และก็สัญญาณเตือนค่ะ และสุดท้ายลูกค้าสามารถเปิดการตรวจจับรูปร่างคนได้ที่ฟันเฟืองมุมขวาค่ะ ลูกค้าสามารถกดเปิดใช้งานทั้งการตรวจจับรูปร่างคนหรือการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงภาพได้เลยค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะสำคัญมาก ลูกค้าต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของกล้องวงจรปิด และก็โทรศัพท์เป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน และใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ เท่านั้นค่ะ ถึงจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ค่ะสำหรับวิดีโอแนะนำการติดตั้งการใช้งานกล้อง EZVIZ รุ่น เอช ซี สาม Color นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ และหากลูกค้ามีปัญหาสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID at smartup ขอบคุณที่รับชมนะคะ